เดี๋ยวช่องของตู channel นะคะวันนี้ก็จะมาทำเครปค่ะ ทุกคนเครปญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะทุกคน ก็คือจะมาสอนทำสูตรด้วยแต่ว่าแป้งเขาเป็นทำเป็นแป้งสำเร็จรูปนะคะ ก็คือซื้อมาสั่งมานะคะ ทุกคน แล้วก็ จะทำไส้พริกเผาหมูหยอง เพิ่มไข่แล้วก็ทำไส้นูเทลล่าแล้วก็ ใส่กล้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยเนาะเอ้ยเห็นข้าวปิ่นไหมเนี่ย ชุบ ได้ไหมด้านนี้เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน แป้งสำเร็จรูปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดู นี่นะคะทุกคน เห็นไหม โอเคค่ะทุกคน ก็จะเป็นแป้งสำเร็จรูปอาจจะไม่เห็นหน้าค่ะเป็นนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน 3 ช้อนโต๊ะนะคะทุกคน ถ้าไม่เป็นโต๊ะถ้าของช้อนไม่เป็นโต๊ะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน ไอ้สูตรทำแบบนิดเดียวนะคะ เข้าไปซื้อแบบแป้งสำเร็จรูปเด้อ สูตรมีใน TikTok นะคะ หรือในYouTube ก็มีนะคะ ต่อไปนะคะก็ตอกไข่ลงไปค่ะ โอ้ย ทุก ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ตกใจหมดเลย ก็คนให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปใส่นมลงไปเลยค่ะ ประมาณ หนึ่ง สอง สาม เท่ากับแป้งนะคะ เดี๋ยวมันหกนะ โอเคค่ะทุกคนเราไปดูตอนตั้งเตาเลยนะคะ ชุบโอเคค่ะทุกคนก็อยู่หน้าเตาแล้วก็จะใช้เตานะคะ อันนี้เป็นเตาเครปโดยเฉพาะเลยนะคะ เป็นแบบเราต้องใช้เตาแก๊สนะทุกคนเตาเครปแบบใช้เตาแก๊สอันนี้นะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปเลยนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าซอสข้าวปิ่นใช้เนยไม่ค่อยถนัดใช้เนยเท่าไหร่ โอเคค่ะทุกคนทาให้ทั่วๆลงเลย โอเคค่ะควันขึ้นแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่แป้งลงไปนะคะ เดี๋ยวเราให้เตามันเซ็ตตัวนิดนึงเนาะเดี๋ยวขอดูกันนะ โอเคค่ะทุกคน น่าจะพอดีแล้วแหละ หมุนไม่ได้เลยตอนนี้นะ รอบนี้เราหมุนไม่ได้แน่ๆเห็นไหม <laughs> ว่าแล้วว่าเราต้องหมุนไม่ได้นะ ทำไมเราดูถูกตัวเองอย่างนี้ล่ะ ได้อยู่นะได้อยู่ โอเคค่ะ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะอันนี้ข้าวปิ่นชินแล้วเพราะว่าข้าวปิ่นก็อยู่กับเตา ตัวนี้มานานมากแสนนานมากแล้วนะคะ เป็นอันนี้ของป๊าป๊าเป็นไข่ ไข่พริกเผาหมูหยอง มันจะกรอบแน่เนี่ยเพราะว่าแป้งมันหนาเกินไปอ่ะ ชุบอุ๊ยมันจะ นี่นะคะทุกคนมันจะไหม้แล้ว เนยนะคะ เนยเค็มนะเนี่ยถ้าเยอะก็เนยมันก็จะเค็มนะคะ น่ารับประทานมาก โอเคค่ะทุกคนมาแล้วนะเมื่อกี้ก็แอบไปหยิบของมานะคะ ได้แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ เลย ใส่ลงไปเลยนะคะ ไข่จะหล่นแน่ทำไมนะ ไข่ไก่ก็ข้าวปิ่นเคยทำแล้วนะอร่อย อร่อยมากเลย มันไม่ทั่วทุกคน มันจะกรอบหรือมันจะไหม้กันแน่คะเนี่ย ป้าว่าต้องพลิกด้านแหบป้าด้วย อุ้ย กลัวทำไม่สวยเลย มาทุกคน โอ้ยมันยกไม่ได้อะ ปิดไฟก่อน คนมันติดตรงนี้มันติดไข่ ไก่ ว้า ทุกคน มันได้ไหม ทำไมมันดูนี่จัง โอ้ ใส่ลงไปอีกเลยนะคะทุกคน ใส่ลงไปให้หมดเลย โอ้ยไม่ได้ทอดไข่จากคุณแม่ มา โอ้ยมันไม่ได้ปะเนี่ย เฮ้ย ทุกคน มันเลอะ ก็มันไหม้ไหม โอ้ยมันละลายแล้วอ่ะตรงเนี้ย ป๊า เนี่ย
ไม่ชอบได้สั่ง
กรอบอยู่นะ
แต่
แต่ว่ามันไหม้นิดนึงไหมป๊า
เออไม่ได้กินได้อยู่กัน
เอ้าช็อกโกแลตอะไร
อ๋อ
อร่อยไหม
อืมหรอ
นี่เป็นไงป๊า
อืมเกสร
มาจะไปจะใส่ นี่นะคน พริกเผา เอาป๊าไปใส่น้ำจิ้มลูกชิ้นเอ้ยน้ำจิ้ม ใส่อีกไหม
อืมพี่ว่าหมูหยองก็พอแล้วโอเค อะไร
มันจะหมดอ่ะ เราผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะทุกคน ก็คือในการทำเค้กเราผ่านอะไรมาเยอะมาก หลายอย่างมากเลย ไม่อยากจะพูด ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ไปเยอะเลย ล้างมือแล้วเด้อทุกคน ร้านเรานะคะให้เยอะมาก ไม่ใช่ร้านนะทุกคนเราเล่นเราเล่น เราต้องรอก่อนนะคะทุกคน โอ๊ย มาแดงวัน ปิดเดี๋ยวพึ่งนะ ปิ่น ว่าจะทำโนเทลล่าอีกอยู่โนเทลล่า เดี๋ยวต้องรอพักนะคะ เดี๋ยวเราจะพับไปเนาะ ชุบโอ้ มันอาจจะกรอบก็ได้นะ ว้า ได้อยู่ทุกคนเอาดูด้านนี้เว้ย เสร็จแล้ว ฟ้าฝนนะคะ ฝนตกโอ้ทุกคนมันไม่ได้ไหม้นะเป็นนูเทลล่านะทุกคนเนี่ย แต่ไม่เป็นไรค่ะกินได้นะว้าย โอ้ยตกใจหมดแล้วอ่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหม มาเดี๋ยวเราจะเรียกป๊าป๊ามากินด้วยนะคะ อร่อยมากป๊านะคะ เราอาจจะไม่เห็นหน้าป๊านะคะไม่เป็นไร โอ้นี่กรอบ
อร่อยมากครับ อืม
อันนี้เป็นกล้วย ละ
มีความว่า
หอมหมูกรอบอ่ะ
ทำไม่อร่อย อืม
หกเลย โอ้ย
ไม่ต้องหกเลย
อาบ้าถ้าเป็นได้กินไส้พริกเผาหมูหยองด้วยอ่ะ
เดี๋ยว
มันผสมกันมันวางเท่าเดียวกันไง
เอาอะไรไม่ไหม
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะชิม เอาไหมคะ
ลูกตุ้มมีหนวดนะครับ ลูกตุ้มมีหนวดด้วย
ตัวมันหมด
ลูกตุ้มมีหนวด
อร่อย
เราต้อง เราต้อง
ก็ทะลักเลยค่ะ
อืมอร่อยมากใส่กล้วยอร่อย หอมด้วยหอมกล้วยมันอร่อยมาก
อ๋อวันนั้นที่ผมไปซื้อหรอปะ ร้านอยู่ร้านข้างๆป้าใช่ไหม
ใช่ป่ะครับ อืม
นั่นแหละ ถ้าเป็นก็สั่งพาร่าใช่ไหมป๊าแล้วถ้า
อืม
ไม่มีกล้วยมันหมดก็เลยสั่งฝอยทอง
อืมเดี๋ยวมากล้วยเราหมดเลยยัง
อย่างละหนึ่งอัน อย่างดีนะซื้อมาสองอันนะ อืม ค่ะ
อร่อยมาก ถ้าจะให้กรอบเพราะว่าใส่แป้งมาเยอะใช่ไหม
หรือเปล่า
ไม่รู้มันมีสูตรไหม
ไม่ใช่สูตรของข้าวปิ่นนะคะทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวจะลองชิม มาดูกันว่าจะกินหมดคำนี้ไหม
นิดหน่อยแล้วค่ะ ไม่ตัว ไม่ตัวกินไหมล่ะ อืมโอ้ อ้วนโอ้โหอ้วน อืม
อือหือ อืม อร่อยมากค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย